สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ่อกบนะครับ มันมีบ่อเน่าอยู่ตรงนี้นะครับ เชิญดูได้เลยครับ
เหี้ยกูก็นึกว่าไฮโยเจลลี่เลยเนี่ย
บ่อเขียวอีนะครับ ไปเราไปกันต่อนะครับ
เนี่ยครับ เต็มเลย
นึกว่าไฮโยเจลลี่
สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับกล้องหน่อย สวัสดีครับกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมทั้งหลาย
สวัสดีครับหน่อย นี่ นี่ทำทรงทหาร นี่บักหานี่ติดเกมนะ
<laughs>
นี่อยู่กับห้อง
ห้องครู
ห้องอะไรเนี่ย ใคร
ห้องเรียนดนตรี
ใครฉลาดก็อ่านไปนะครับ แต่กูโง่ กดหยุดคลิปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บพูดคำหยาบ
เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ สาม สอง ไป ครับ เจอเด็กแว้นแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมกำลังมาถึงนะครับ นี่ เด็กแว้นนะครับ คนนั้น คนที่ใส่เสื้อดำนั่นนะครับ เด็กแว้น เอาอยู่กับแหล่งชุมนุมนะครับ
จุดรวมธง
นี่ทุกคนครับ ทำกระทงไปวันก่อนโคตรเละไอ้
วันศุกร์ วันศุกร์
โคตรเละเลย ไอ้เตี้ย ดูครับ ดูห้ามสูบบุหรี่ มีคนฉีก อ้าว
โรงเรียนแม่ง
เอายังไงครับ ดูครับ นี่ด้านหลังวิวสวยมากนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปให้ดู เจอเด็กนะครับ นี่วิววิว ดูดูดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ดูอย่างสวยครับ มือด้วยนะครับ ล้างมือ กินน้ำได้นะ อันนี้น้ำกรอง แต่ไม่กินดีกว่า เดี๋ยวดราม่าขึ้นเนาะ
เออ
เดี๋ยว ขอตัดภาพอะไรนิดหน่อยนะครับ